โอเคนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DakieGameZ Channel นะฮะ กับรายการแคสเกมบนมือถือนะครับที่ สามารถดูได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ หรือจะเป็น คนแก่คนชราก็ดูได้นะครับสำหรับรายการนี้นะฮะ ก็โอเควันนี้เราก็อยู่กับเกม Line Let's Get Rich เกมเศรษฐีนะฮะ แม่ได้รางวัลด้วยนะครับ <laughs> ได้รางวัล อุ้ย แปดพัน นะฮะ <laughs> เยอะมาก หมื่นสองพัน การ์ดหนึ่งใบนะครับ การ์ดโง่ๆ แม่นะฮะ แล้วก็มีอัลบั้มพิเศษนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ เพราะว่าเพิ่งจะอัพเมื่อกี้นะครับ มี patch ใหม่มาเมื่อกี้ สี่ patch นะครับ ก็จะมีเดี๋ยวดูกิจกรรมก่อน มันมีอะไรมาให้เล่นหรือเปล่า อีเวนต์เอ่อ อีเวนต์มารับการ์ด S บวกพิเศษง่ายๆ อ่า ง่ายๆอีกแล้วนะฮะ มีง่ายๆหมดเลย แค่เข้าเล่นเกมทุกวันช่วยทำให้คุณได้ซุปตาโคนี่ S บวก แล้วก็เศรษฐีบราวน์ S บวกได้ง่ายขึ้น เงื่อนไขรอบที่หนึ่งได้ ห้าพัน นะฮะ รอบที่สามได้ สิบ เพชร แล้วก็รอบที่ห้าได้แพ็กการ์ดนะฮะ แพ็กการ์ด ตัวละครพิเศษนะฮะ ห้า ห้าใบ เพียงแค่เข้าเกมทุกวันรับไปเลยนะครับ อ่า ได้หนึ่ง ได้หนึ่งใบฟรีที่เราได้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมีอีเวนต์สองนะครับ การ์ดตัวละครพิเศษ S บวกในอัลบั้มสะสมนะครับ เศรษฐีบราวน์ ความสามารถพิเศษเพิ่มประโยชน์ของการ์ดตัวละครนะฮะ โบนัสทองเพิ่มเมื่อชนะเกม สิบเปอร์เซ็นต์ คะแนนอันดับเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รับความสามารถทันที อ่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้โอกาสทอย double ในตาแรกนะครับ แม่ก็จะมี อ่า ได้ตัวละคร S รับ สองร้อย เพชรฟรีนะฮะ ได้ S บวกรับ สามร้อย เพชรฟรีนะครับ อื้อหือ ไม่ธรรมดานะฮะ ไม่ธรรมดาเลย เดี๋ยวลองมาเปิดหนึ่งใบของเรา <laughs> หนึ่งใบของเราจะได้อะไร นะฮะ เขาให้มาเราก็เปิดครับ ทารันทูล่าบี โอ้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าเราพอที่จะได้กับเขาหรือเปล่านะฮะ มีอัลบั้มอะไรที่มันใกล้จะเต็ม โอ้ โอ้ ใช้เศรษฐีบาว S บวก โอ้ แล้วก็ ใครจะไปได้ โอ้ย ใช้บาว S บวกนะฮะ เพื่อจะได้เศรษฐีบาว โอ้โหโห ยากขนาดนี้ แต่ก็มีโอกาสได้นะครับ เรามีโอกาสได้อยู่นะฮะ นี่ไง เหลือเศรษฐีบาวแล้วก็อโพลอนสองตัว นะฮะ เอ้ย เฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ย ได้แล้วคุณผู้ชม ซุปตาโคนี่ฮะ เรามีเซลลี่ซุปตาโคนี่อาร่าหุยได้ ได้เฉย เดี๋ยว โอ้ โอ้โห รับเลยจังหวะนี้ <laughs> โอ้ คุณผู้ชม อ้าว ได้เฉยเลยฮะ โอ้โหฮะ ได้ ได้ซุปตาโคนี่ฮะ S S ธรรมดาครับ ไม่ใช่ S บวก หรือ S บวกวะ S S ธรรมดา S ธรรมดา นะฮะ เมื่อกี้ได้เฉยเลยนะครับ เดี๋ยวขอไปรับรางวัลนะฮะ <laughs> ไปรับรางวัลครับ เออเพียงแค่นี้เราก็สามารถได้ อ่า สองร้อยเพชรมาฟรีๆ โดยที่ <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ แม่ นั่นไง ซุปตาโคนี่ S นะครับ จังหวะนี้ แม่ตอนนี้เราก็ อ่า มีการ์ด S จำนวน อ่า ห้าตัวกันแล้ว <laughs> ห้าตัวแล้ว โอ้ ได้ซุปตาโคนี่มาเฉยเลยนะฮะ นะครับ แล้วก็ มีตัวไหนได้อีกเปล่า อืม ต้องใช้โคนี่ S บวก S บวกเลยเหรอ โอ้โห ยากไปเปล่า เนี่ย วิกตอเรีย ไอ้เมดวิกตอเรียนี่ก็เกือบจะได้แล้ว เกือบจะได้แล้ว เหลือแค่นินจาจัสตินนะฮะ ส่วนเทพียูล่านี่ก็ยังไม่มียูล่านะฮะ อืม แม่จังหวะนี้ นะครับ อืม ยังมีอีกหลายตัวที่เราอาจจะได้นะครับ ขนาดนั้นเลยนะฮะ โอเค นะถือว่าเราก็ได้ สองร้อย เพชรมาใช้ฟรีๆนะครับ ก็เป็นอีเวนท์ที่นะครับ กินหมูอีกแล้ว <laughs> นะฮะ ส่วนพวกที่เป็น S บวกเนี่ย ก็ไม่ต้องไปฝันกับมันนะครับ เราไม่ได้ฝันอยู่แล้วนะฮะ แม่ ก็ อ่า วันนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ ก็มารับของแค่นี้ <laughs> คงหรือจะเล่นสักตาไหม สักตาไหมก็ดีนะ เจ็ดพัน ขอบคุณครับ สักตาก็ดีนะฮะ ห้าพัน ขอบคุณครับ อืม ห้าใบนะฮะ การ์ด โง่ๆห้าใบ นะฮะ อืม ได้สองร้อยเพชรฟรีครับ คุณผู้ชม ตอนนี้มีอยู่สามเพชร <laughs> โอ้ จนมากจังหวะนี้ แหม ได้มาห้าใบครับ ชึบชับชับชึบชึบได้บราวน์ได้บีทั้งสองตัวนะครับ มีเงินอยู่ล้านกว่าบาทนะฮะล้านกว่าบาทมีแต้มอยู่ศูนย์แต้ม แต้มเพิ่งรีนะฮะ แล้วก็แม่นะฮะเราก็ได้มาแล้วครับ ซุปตาโคนี่เอสได้มาฟรีๆนะฮะแม่ทุกตัวนี้ได้ฟรีหมดเลยนะครับสามตัวเนี่ยอ่ามีเลดี้หนูยิ้มซุปตาโคนี่แซลลี่ได้มาฟรีนะส่วนวิกตอเรียนี่รวมการ์ดได้นะครับ แล้วก็ส่วนอ่าโคโค่เนี่ย เปิดลูกบาศก์ได้นะครับการ์ดเอสที่ผมได้มานะฮะก็โอ้ถือว่าโชคดีครับได้มาแบบ แบบแบบมึนๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวจะเล่นให้ดูสักตาละกันสักรอบละกันนะครับโอเคเราจะเล่นไปที่แผนที่ประเทศไทยนะฮะเป็นคนไทยต้องเล่นแบบแบบของไทยนะเดี๋ยวชวนคนเล่นดีกว่า นะเผื่อมีแฟนคลับมา
สวัสดีค่ะ
<laughs> อืมซื้อให้หมดครับสุ่มการ์ดด้วยครับ มา มาการนางฟ้าครับ การนางฟ้า ไม่ได้เลยไหม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเครื่องรางสักครู่นะฮะว่าเครื่องรางเรา โอเคเครื่องรางประมาณนี้นะครับมีอ่าเลบินซีเพิ่มเงินเริ่มเกม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี Black Card นะฮะอ่ายกเว้นค่าผ่านทางอ่าเมื่อตกฝ่ายตรงเมืองฝ่ายตรงข้ามครั้งแรก เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเครื่องสร้างประตูหลายมิตินะฮะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ถอยครั้งแรกต่อถอยหลัง แล้วก็มีน้ำหอมเพิ่มเสน่ห์นะครับอ่าน้ำหอมดูดเงินนะฮะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อ่าก็จะชวนเพื่อนมาเล่นนะครับก็ไม่รู้ว่าอืมก็มีอ่าชวน <laughs> ชวนมาแม่งหมดเลยแล้วกันนะฮะอ่าเล่นกันสี่ห้าคนไปเลย <laughs> ใครว่างก็มาได้นะครับอ่า คนเล่นไม่ค่อยเยอะเว้ย อ้าวมีมาหนึ่งคนนะฮะแหมหนึ่งคนครับ คนเดียวเราก็ ซาอองซา โอ้โห มาซะเยอะเลยนะครับแม่จังหวะนี้อ่า ให้มันครบสี่คนดีกว่านะครับสี่คน อ่ะ มา อืม จะมาไม่มา ไม่มา ไม่มาก็ไม่เป็นไรครับเราก็ เดี๋ยวค่อย สุ่มเลยแล้วกันนะครับใช่ อ่ะเราก็รออีกหนึ่งคนนะครับเข้ามาเราก็จะสามารถเริ่มเกมได้นะครับเป็นวันอะไรประมาณนั้นนะฮะ อืมเมื่อไหร่จะมาครับ เขาพร้อมแล้วเหลืออีกคนเดียว เอาไงดี เออโฮโฮโฮ เอายังไงดีอ้าวไป เอ้ยนะฮะเล่นคนเดียวดีกว่านะครับง่ายกว่าเยอะเลยสองคนพอขี้เกียจรอ ขี้เกียจรอเวลาแบบทอย
ยินดีต้อนรับค่ะ
เตรียมพร้อมนะฮะเล่นกับคุณเบียร์นะครับใครก็ไม่รู้นะครับน่าจะเมานะครับเบียร์ถุย
มาดูกันว่าใคร
โอ้โหโอ้ โอ้ นะฮะ เจอ บี โอ้โห คุณผู้ชม โคตรโกงเลย <laughs> เรานี่โคตรโกงเลยฮะ โอ้โห ดูของเราดิฮะ ดูของเขา แต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะฮะ แม่ double แปดเลยนะครับ เลิกดีเลยครับ double แปดลงเที่ยวทางรถไฟนะครับ double แปดเหมือนกันแต่เขาสวย <laughs> ลงคุก เราจะไปลงที่นะฮะ ลงที่ไหนดี ลงที่เกาะเสม็ดนะครับ เสร็จทุกรายนะครับ <laughs> โอ้โคโค่เสร็จแน่ๆเลย โคโค่ไปเกาะเสม็ดนะฮะ แม่ เขากำลังออกมาจากคุกนะฮะ เจ็ดครับไปที่จันทบุรีนะครับ หนึ่งสองสามสี่อ่า สี่เหรอ สี่เหรอฮึบเออ เป๊ะ โอ้โห จังหวะนี้ แม่ แม่นยังกระจับวางนะฮะ สุดยอดไปเลย เช็ด <laughs> กำลังวัดจะคูณห้ามัน เก้าครับ ไปที่ห้องเล่นเกมครับ เอาละครับ ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย แพ้เลย ไปแล้วจังหวะนี้ ไปลงทำไม double สิบไปที่การ์ดดวงครับ ไปที่จุดเริ่มต้นครับ ไปเลย ไปไหนก็ไป <laughs> อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดใช่ไหม อยากจะลองไปดูดเงินเข้าดูนะครับว่า อ้าว มันจะทอยได้นักหนาวะ เอาละครับ เราจะไปที่ ห้องเล่นเกม ได้หรือไม่ แต่ <laughs> ไปที่เชียงใหม่นะฮะ แอลเหนือ นะครับ double สี่ไปที่ ราชลพบุรี ไม่ใช่ราชบุรี เออ มันยัง double อีกเหรอ เก้าครับ ไปที่ราชบุรีฮะ อ่า พูดยังไงได้อย่างนั้นนะครับ แหม่ สุดยอดเลย สิบไปที่จันทบุรีบ้านเกิดเมืองนอนของเขา อืม บ้านตัวเองครับ นะ เจ็ดไปที่ลำปาง นะฮะ ลำปาง มาดูเขาทอย ภูเก็ตจังหวัดผมอยู่ <laughs> มันเอาภูเก็ตเราไปแล้วครับ ไม่ยอมเลยเนี่ย ภูเก็ต เจ็ดครับ ไปห้องเล่นเกมอีกแล้วฮะ คราวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นขวา นั่นไง แล้วก็ขวาอีกรอบนึง ขวาอีกรอบนึง นั่นไง โอ้โห ไปบอกมันทำไม <laughs> อย่านะ โอ้โห แปด เอ็ม อื้อหือ จังหวะนี้ เสียวสั้นถึงทรวงใน เจ็ดครับ เที่ยวทางรถไฟ โอ้ เอาละครับ เก้าครับไปที่ ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว มาเนี่ยมาเพื่อกวนตีนอ่าสร้างแลนด์มาร์คด้วยนะครับ <laughs> เออพิษณุโลกครับคุณผู้ชม พิษณุโลกฮะ เราจะไปที่ลำปางเพื่อไปสร้างแลนด์มาร์ค แม่ไปพิษณุโลกเฉยเลย นะฮะใช้เลย นะครับอ่าซื้อเลยสร้างแลนด์มาร์คด้วยนะครับ <laughs> อ่าเราก็จะไปที่เที่ยวทางรถไฟนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกครับทอยประมาณนี้ เอาเจ็ด <laughs> เอาไม่ใช่นี่หว่านี่มันห้าเอานับยังไงได้หกวะ เออซื้อไปเลย นะนะฮะเงินนี้แทบหมดเลยกระเป๋าฉีก เชียงใหม่ของฉัน การ์ดนางฟ้าครับ อืมซื้อเลยครับสร้างแลนด์มาร์คด้วย อืม เราจะต้องทอยให้ได้ที่นครปฐมนะครับนครปฐมมัธยมนะฮะจะต้องทอยประมาณนี้ ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึง เอาไงดี เราจะชนะก็ไม่ชนะ เกาะช้างเกาะช้าง เราจะต้องไปที่ราชบุรีนะครับเพื่อไปสร้างแลนด์มาร์คนะครับไม่งั้นเข้าไปซื้อได้นะครับเราจะต้องไปสร้างแลนด์มาร์ค นะฮะโอ้โหสั่งได้ดังใจอย่างกับรองเท้าเบเกอร์ สุดยอด <laughs> แม่ double สี่ครับ นะฮะติดคุกเลยนะครับโดนข้อหาพรากผู้เยาว์นะครับตุ๋ยตูดเด็กนะ <laughs> double หกครับจัดเอ็กโป จัดไหนดี ตรงไหนแพงครับตรงไหนแพงนี่เลยพิษณุโลกนะฮะอ่า เราจะไปที่เที่ยวทางรถไฟนะครับถ้าไม่ถ้าไม่ผิดพลาดนะฮะถ้าไม่ผิดพลาดนะครับ แม่พลาดไปนิดนะครับจิตแจ่มใสไม่เป็นไรยังมีโอกาสอีกเยอะครับไม่ต้องห่วง หกครับเกาะเสม็ดนะฮะเสร็จเลย <laughs> อ่า สิบเอ็ด เกือบไปแล้วนครปฐม ซ้ายครับ ซ้ายอีกรอบครับ super save นะฮะ เอาละครับเขาได้ตาของเขาทอยแล้วฮะ มาดูว่าเขาจะทอยเป็นยังไงครับ แปดครับไปที่ขอนแก่น นะฮะน้องเป็นสาวขอนแก่นเลยจังหวะนี้ไปแล้ว สี่ครับไปที่เอ่อสมุทรปราการ <laughs> สมุทรปราการ อ่า สิบเอ็ดอ๋อลพบุรีของเรา อืมลพบุรีครับ ไปแล้ว
เมืองถูกยึดไปแล้ว
อืม
ฉันแล้ว
เราจะไปที่ระยองระนองระยองระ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 ลา ระยอง สามไปที่หัวหินถิ่นมีหอยครับ โอ้ เอาครับ โอ้โห ไปที่ราชบุรีครับ เมืองโอ่งของเรา นะฮะ มาดูว่าเขาจะกู้เงินไหม หรือจะล้มละลาย กู้ไหม กู้เงินครับ อื้อหือจังหวะนี้ อ่า เราก็จะไปลงที่ ลำปางครับ เพื่อสร้างแลนด์มาร์กนะฮะ โอ้ <laughs> ไม่ได้เว้ย อ่า เราจะไปลงที่เที่ยวทางรถไฟนะครับ อ่า เรานี่ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้า นะครับ ห้า นะครับ ห้าไหม ห้า เลย ห้า โอ้โห เรียบร้อยฮะ จังหวะนี้ อ่า ชนะแล้วหรือเปล่าไม่รู้ แปด ครับ โอ้ ล้มละลาย ไม่ อย่า อย่าล้ม ขายเมือง นั่นแหละ เยี่ยม เราก็จะไปลงที่ ภูเก็ตครับ โอ้โห ที่ที่ผมอยู่เลย นะฮะ ลงภูเก็ตเลยจังหวะนี้ อ่า เรียบร้อย คูณสอง นะฮะ อ่า เยี่ยม ไปเลย ซาร่า นะครับ ลูกบาทเงินด้วยนะครับ แหม อ่ะ โอเค อัด ครับ นี่ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ สำหรับเกมเศรษฐี นะฮะ โอเค นะ ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็ อ่า แอดไลน์กันมาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ อ่า ก็ถ้ามีโอกาสก็คงได้เจอกันนะฮะ อ่า ก็คงมีโอกาสก็คงได้เจอกันนะฮะ ถ้าโชคดีนะครับ <laughs> ก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นบ่อยเกมหนึ่งนะครับ ประมาณวันละ สองรอบนะครับ <laughs> บ่อย บ่อยมากนะฮะ แม่ ห้าพัน เยี่ยม หนึ่งเพชร หนึ่งเพชร อื้อหือ ให้มาเยอะมาก โอเค นะก็ถือว่าวันนี้เราได้มา อ่า การ์ด S นะครับ แม่ สุตาโคนี่ นะฮะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบอย่าลืมไลค์ Subscribe แชร์นะครับ บ๊ายบายครับ